สอนเล่นซูเปอร์เยติตั้งแต่บ้าน 7 ถึงบ้าน 16 เริ่มที่บ้าน 7 เราจะใช้สูตรหมูป่า เอาซูเปอร์เยติไป 3 ตัว และหมูป่าไป 13 ตัว เล่นแบบนี้เลย ถ้าจะใช้ฐาน clan ก็แนะนำให้ขอเป็น ง่ายๆเลยนะครับก็ขอเป็นหมูป่าก็ได้เนาะเพราะเราจะได้เค้กภาษา clan ครับที่จะขอฐาน clan ได้นะครับก็ขอเป็นแบบนี้เลย แล้วเราไปโจมตีกัน เจอบ้านนี้แล้วนะครับเป็นบ้านเลเวล7เนาะเราจะเข้าไปนะครับการเล่นเราจะต้องกำจัดฐาน clan ครับให้ตายลงไป ก็เช็คดูนะครับว่ามีฐาน clan ไหมถ้ามีก็เข้าที่ภาษา clan เลย ถ้าไม่มีก็เข้าที่ผู้กล้านะครับด้านล่าง ให้ผู้ชมปล่อยซูเปอร์เยติครับลงไปด้านมุมล่าง1ตัวนะครับมุมซ้าย1ตัว แบบนี้เลยครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็เราจะใช้ซูเปอร์เยติลงไปตรงกลาง ปล่อย king ปล่อยพ่อมดลงไปนะครับใช้ระเบิดเปิดกำแพง ในซ้ายด้านขวาครับและแก้วใช้น้ำยาบ้าลงไป เพื่อที่จะโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง แล้วเราก็เข้าไปนะครับเราก็สามารถที่จะใช้น้ำยาบ้านครับไปที่ซูเปอร์เยติได้เลย ก็แก้วปล่อยลงไปด้านในนะครับแบบนี้ แล้วพอมันโจมตีได้นะครับจากนั้นเราก็จะปล่อยหมูป่าลงไปนะครับเราจะปล่อยหมูป่าลงไปเด้งขวาก็ได้นะครับขึ้นไปทวนเข็มนาฬิกานะครับปล่อยหมูป่าลงไปนะครับใกล้ๆกันเนาะอย่าปล่อยห่างกันมากนะครับมันจะได้ใช้น้ำยาเพิ่มเลือดได้ง่าย พอเราเข้าไปนะครับด้านบนเราปล่อยเพิ่มเลือดลงไปจากหน้าหมูป่านะครับก็จะเยียวยาและขึ้นไปด้านบนนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะคว้า3ดาวได้แล้วนะครับเป็นสูตรที่ง่าย ถ้าเป็นบ้านที่เปิดกำแพงกว้างๆเยอะๆโล่งๆเงี้ยก็ใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปที่ตำแหน่งว่างครับเพื่อว่าจะเจอกับระเบิดยักษ์นั่นเอง แล้วก็จะลงไปนะครับด้านล่าง แล้วก็จะคว้า3ดาวได้นะครับก็ถือว่าดีเลย ด้านบนนะครับมีกระต๊อบก่อสร้างอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่เราคว้า3ดาวได้ สำหรับบ้าน 8 เราจะใช้ซูเปอร์เยติ4ตัวเล่นกับขวาน5ตัวในแบบที่ใช้ตามนี้เลย แล้วก็ใช้ฐาน clan เป็นขวาน3ตัวธนู1ตัว แล้วก็ยาแช่1ขวดเราไปลุยกัน เจอบ้าน8หลังนี้นะครับอาจจะไม่โหดมากแก้วมีถ้วยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ การเล่นนะครับเราจะเข้าไปนะครับเราจะยัดสแปมเข้าไป ก็เราดูเลยครับว่ามีฐาน clan ไหมถ้ามีฐาน clan ครับเราจะเข้าที่ด้านฐาน clan ครับแต่แบบนี้เราจะเข้าด้าน king ด้านบนเนาะก็ใช้ซูเปอร์เยติครับลงไปด้านบนก่อนเลย แล้วก็ไปลงไปด้านขวาครับเป็นการตัดทางซ้ายขวาครับแล้วเราจะเข้าไป การเข้านะครับเราจะใช้ ซูเปอร์เยติลงไปนะครับตรงกลางแล้วปล่อย queen ลงไปนะครับใช้ระเบิดลงไป แล้วก็ปล่อย ขวานลงไปนะครับปล่อยขวานใน clan ลงไป ใช้ยาบ้านครับลงไป1ขวดเลย แล้วก็จะไปบูด้านในนะครับด้านในก็จะพังลงไปนั่นเอง แล้วปล่อยยาบ้าลงไปด้านซ้าย แล้วก็เพิ่มเลือดครับเราใช้เพิ่มเลือดให้กับขวานได้ ก็จะค่อนข้างที่จะชุลมุนวุ่นวายพอสมควรเลย ขวานจะเข้าไปนะครับซุปเปอร์เยติจะเข้าไปเราใช้เพิ่มเลือดลงไปนะครับด้านใน แล้วก็แช่นะครับเราแช่ไปได้น้ำยาในแคนอาจจะขอเป็นน้ำยาโครงกระดูกก็ได้นะครับถ้าอยากเล่นสนุก แล้วก็เราเข้าไปนะครับซูเปอร์เยติก็จะกระจายกันไปนะครับด้านซ้ายตรงกลางด้านขวานะครับแบบนี้เลยแล้วเราก็สามารถที่จะคว้าสามดาวได้นะครับบ้านเล็กๆก็จะค่อนข้างง่ายนะครับไม่ยากแต่อย่างใด ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ queen จะไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่าง จากนั้นก็จะลงไปนะครับโดยด้านล่างนะครับทางฝั่งของ ซุปเปอร์เยติจะลงมานะครับมันจะช้าหน่อยนะครับแล้วก็ถ้ามันเจอกำแพงนะครับมันจะช้าเหมือนกันก็อาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อย เราใช้ทำให้ตาย queen ได้นะครับ queen ก็ใช้อุปกรณ์เดิมๆเลยครับใครมีอุปกรณ์ที่แจมๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะลงไปด้านล่างนะครับเป็นกระต๊อบที่สร้างและคว้าสามดาวได้ มาถึงบ้าน9เราจะใช้ซูเปอร์เยติเอาไป4ตัวเล่นกับแม่มด5ตัวใช้แผ่นไหว8ขวดครับเพื่อที่จะเปิดทางเข้าไปแล้วก็ใช้แทนแคนเป็น นักขว้างหินนะครับเอาไป5ตัวแช่1ขวดครับเอา king queen ไปเนาะ เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่เราจะเข้าไปนะครับก็จะเข้าด้านที่มีผู้กล้าเนาะก็เป็น king นะครับหรือไม่ก็ปราสาทแคนครับเราจะเข้าไปนะครับก็ใช้แผ่นไหวลงไปก่อนเลย เปิดทางลงไปนะครับ1 2 3 4แผ่นดินไหวทุกเลเวลนะครับ4ขวดจะพังกำแพงได้แต่ว่าเลเวลสูงขึ้นก็จะเปิดกำแพงได้กว้างมากขึ้นด้านล่างครับ4ขวดเลย แล้วก็เราใช้ซุปเปอร์เยติครับลงไปด้านขวา ด้านซ้ายครับแล้วปล่อยลงไปตรงกลาง ปล่อย king queen ทางแคนเป็นปลายหิน แล้วก็แม่มดลงไปนะครับใช้ระเบิดลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น แก้วก็จะเข้าไปนะครับแบบนี้เลย ทางเราก็จะลงมานะครับแล้วก็ลงไปด้านล่างเราสามารถใช้แช่นะครับแช่ไปที่ผู้กล้าได้หรือจะแช่ไปที่อะไรก็ได้นะครับที่เราคิดว่าสำคัญนะครับอย่างเช่น X-Bow หรือว่าป้อมมอต้าก็ตามเนาะ ตรงนี้แก้วใช้ระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพง ให้กับซูเปอร์เยติเลยนะครับแต่มันไปด้านขวากัน แล้วก็จะลงมาด้านล่าง แล้วก็จะไปด้านล่างต่อเลย จากนั้นเราจะแช่ไปนะครับแก้วคิดว่าแก้วแช่ไปที่ X-Bow ครับเพื่อที่จะไม่ให้มันยิง queen เนาะ และ queen จะไปด้านขวานะครับ king ไปด้านซ้าย แล้วก็จะลงไปด้านล่างกัน โอเค queen จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีด้านขวา king ลงมานะครับใช้ท่าไม้ตายเลย ก็จะมีรองเท้าบูทแผ่นดินไหวนะครับสามารถช่วยเปิดกำแพงได้เพื่อบางบ้านที่กำแพงสลับซับซ้อนครับก็ใช้รองเท้าบูทแผ่นดินไหวของ king นะช่วยแก้ไขได้นั่นเองและเราเอาธนูมานะครับเพื่อที่จะเก็บสิ่งก่อสร้างนะครับให้ทันเวลานั่นเอง นี่คือแผนของเราเลยนะครับที่เอาธนูมาเนาะแล้วก็จะไปต่อนะครับเราก็จะขึ้นไปด้านขวา แล้วก็โจมตีได้นะครับโครงกระดูกออกมานะครับไม่กลัวอยู่แล้ว เรามีควีนที่กำจัดได้ แล้วก็จะเข้าไปนะครับที่ ป้อมพ่อมดเลยป้อมพ่อมดสู้ไม่ได้นะครับเพราะเรามีเยอะกว่าก็คว้าสามดาวได้อย่างชิวๆเลย มาถึงบ้าน10เราจะใช้ซูเปอร์เยติเอาไป4ตัวแล้วก็เล่นกับแม่มดและปลาหินถ้าที่ใช้ก็จะตามนี้เลยแล้วเราก็จะใช้ ทางแคนนะครับเป็นปลาหิน5ตัวมากับรถจกกำแพง เราไปลุยกัน มาถึงก็ดูเลยว่าจะเข้าด้านไหนส่วนตัวแก้วนะครับจะเข้าไปก็เช็คฐานแคนก่อนครับว่ามีไหมถ้าไม่มีนะครับเราจะเข้าไปแก้วเข้าด้านควีนก่อนก็ได้นะครับด้านล่างเราจะเข้าไปหน้ากระดานนะครับก็เอาเป็นว่าแก้วเข้าด้านซ้ายเข้าไปนะพอเราจะได้เสาละวานนั่นเอง แล้วก็ใช้ซูเปอร์เยติครับลงไปด้านล่าง1ตัวด้านซ้าย1ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยลงไปตรงกลางใช้คิงควีนรถเจาะกำแพง แม่มด ปาหินลงไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดกำแพงเลย แล้วก็จะเข้าไปกัน แล้วก็จะเข้าไปนะครับมีบางส่วนออกไปด้านนอกไม่เข้าไปด้านในนะครับก็มาดูกันว่าจะเป็นเช่นไร เราจะกำแพงเข้าไปนะครับเราใช้ยาบ้านครับลงไป ให้กับฐานได้นะครับเดี๋ยวเราใช้น้ำยากระโดดครับลงไปด้านใน แล้วเราปล่อยยาบ้านครับให้กับ ซูเปอร์เยติให้กับปลาหินนะครับที่ออกมาเราปล่อยยาบ้าเพิ่มเลือดลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะไปต่อนะครับเราใช้แช่ลงไปได้นะครับเราใช้ถ้าไม่ตายคิงได้เนาะ โอเค เราใช้ยาบ้าลงไปด้านขวา เราใช้แช่นะครับลงไปที่ป้อมพ่อมดมอต้าเลยเพราะมันยิงมาที่ ปลาหินนั่นเองแล้วเราใช้แช่นะครับไปที่ ป้อมพ่อมดเหมือนเดิมเลย แล้วควีนก็จะขึ้นไปนะครับการใช้แช่เนี่ยแล้วแต่ผู้ชมเลยนะครับจะใช้ที่ป้อมไหนถ้าคิดว่าป้อมไหนสำคัญนะครับมันยิงมาที่ทางเรา ไม่อยากให้ใครเจ็บก็ใช้ได้เลย ส่วนแก้วก็ต้องเลือกเอานะครับว่าจะแช่ไปที่อะไรบ้าง แล้วก็ด้านบนครับเรามีแม่มดที่มีโครงกระดูกครับเป็นตัวแทง แล้วก็จะเข้าไปที่ป้อมปืนใหญ่เลย ส่วนด้านขวาครับทางฝั่งของควีนจะลงมานะครับแล้วก็จะลงไป แล้วก็จะโจมตีกับป้อมธนูทำให้เราสามารถที่จะคว้าสามดาวได้นั่นเอง มาถึงบ้าน11เราจะใช้ซูเปอร์เยติ4ตัวเล่นกับไมเนอร์หมูป่าเป็นสูตรไฮบริดนั่นเองเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน เจอบ้านแล้วนะครับอาจจะไม่โหดเท่าไหร่เนาะแต่เดี๋ยวก็จะตีชมกันนะครับก็ดูเลยนะครับว่าเราจะเข้าตรงไหนให้ดูบ้านครับว่ามีถังแคนไหมถ้ามีถังแคนให้ดูที่ผู้กล้านะครับว่าผู้กล้าอยู่ตรงไหนเราจะเข้าฝั่งถังแคนและผู้กล้านะครับแบบนี้แก้จะเข้าที่ป้อมมีซีก่อนด้านล่างเลยนะครับก็จะใช้ แก้วจะปล่อยซูเปอร์เยติลงไปด้านล่าง1ตัวด้านซ้าย1ตัวนะครับแล้วปล่อยลงไปตรงกลาง2ตัวนะครับใช้ระเบิดลงไป แก้วปล่อย King Queen ลงไปนะครับแค่นี้ก่อนเลยเราจะยังไม่ลงเพิ่มเนาะแล้วก็เราใช้กระโดดลงไปด้านในแก้วปล่อยยาบ้าลงไป1ขวดเลย แล้วเราจะเข้าไปกันครับเราก็ใช้กระโดดลงไปด้านใน เพื่อที่จะไปต่อ แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะไปด้านขวา โอเคคิงจะเข้าไปนะครับเราไปต่อได้ แล้วก็ทางเราออกข้างกันเนาะฉันแก้วจะรอคิงเข้าไปนะครับก็รอคิงเข้าไป แล้วแก้วใช้ทำให้ตายได้นะใช้ไปเลย Queen จะเข้าไปนะครับฉะนั้นแก้วมองว่าแก้วจะใช้ยาพิษไปที่ Queen แล้วก็แก้วจะปล่อย Miner หมูป่านะครับลงไปด้านขวา แบบนี้เลยนะครับแล้วก็หมูป่าลงไป แล้วแก้วใช้ปูลงไปด้วยเลยปล่อยลงฐานลงไปด้านบน และ Queen ใช้ท่าไม่ตาย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเราก็จะใช้น้ำยาเพิ่มเลือดนะครับลงไป1ขวดเลย แล้วก็ใช้แช่นะครับลงไปที่ ป้อมด้านในได้นะครับเราใช้ยาบ้าลงไป ใช้ skill คัมภีร์มตะได้นะครับแบบนี้เลย Miner เรือหมูป่าก็จะเป็นอมตะนั่นเอง แล้วเราก็จะแช่ไปที่เอ็กโบกับป้อมพ่อมดเลย เราใช้เพิ่มเลือดลงไปได้นะครับแก้วอาจจะลงไม่ได้เป๊ะเนาะชมไปฝึกซ้อมดูได้นะครับว่าลงเพิ่มเลือดตรงไหนมันคุ้มลงแช่ตรงไหนคุ้มนะครับก็ได้เลยนะครับส่วนใหญ่เราจะลงไปที่ splash damage ครับความที่โจมตีแบบกระจายเนาะมันจะคุ้มกว่านั่นเองแต่แก้วลงที่เส้นเดียวหมดเลยนะเพราะว่าแก้วมองว่ามันหลายป้อมเนาะ ลงที่ป้อม EC อาจจะป้อมเดียวนะครับก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อยากให้ชมลองไปเล่นดูเนาะแก้วตีเป็นแนวทางครับก็จะประมาณนี้เลยการเล่นหมูป่า Miner ครับเราจะให้มันทวนเข็มนาฬิกาหรือไม่ก็ตามเข็มนาฬิกานั่นเอง มาถึงบ้าน12 เราจะใช้ซูเปอร์เยติเอาไป4ตัวและใช้เยติธรรมดา7ตัวเรียกได้ว่าเป็น double เยติเลยแล้วก็ใช้น้ำยาครับเป็นน้ำยาแผ่นดินไหวแล้วก็ใช้เยติใน clan ไปกับเครื่องยิงเดอะล็อกเดี๋ยวเราไปลุยกัน เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับถามว่าจะเข้าด้านไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเข้าด้านไหนดี ก็หาทำเลอยู่นะครับว่าจะเข้าด้านไหนยังไง แก้วมองว่าบริเวณด้านขวาครับที่เสาละวานครับแล้วก็ป้อมมิวซีน่าจะดีนะครับฉะนั้นเราจะเข้าไปกันแก้วก็จะใช้ซูเปอร์เยติครับลงไปด้านข้าง1ตัวนะครับแล้วก็ด้านล่างแล้วปล่อยลงไปตรงกลาง2ตัวครับใช้เครื่องยิงเดือล็อกลงไป แก้วอาจจะยังไม่ปล่อยอะไรเพิ่มมากครับรอให้กำแพงเปิดก่อนเนาะ สารวาอยู่ด้านนอกครับเราใช้ เยติลงไปนะครับแล้วก็ตายลงไป โอเคเราเปิดกำแพงได้นะครับเราเข้าไปได้ เดี๋ยวแก้วใช้เยติลงไปเลย แล้วก็ปล่อยคิง Queen ปูลงไปนะครับแก้วใช้บ้าไปหนึ่งคนเลย โอเค เข้าไปนะครับแล้วก็ด้านในนะครับมีสารวา แก้วมองว่าเราใช้ skill คัมพิวตะน่าจะดีนะและใช้ท่านได King เปิดกำแพงเลย เราใช้ยาบ้านครับลงไปเพิ่มแช่ไปที่สารวาเลย พอมันจี้มาที่ King และเพนไรนะครับเราไปด้านบนเพื่อเปิดกำแพงเลย แล้วแก้วปล่อยยาบ้าลงไปเพิ่มได้นะครับแก้วใช้ Queen เสกท่าไม่ตายได้นะครับเสกนางฟ้าออกมา แล้วก็เสกร่างคนกระจกมาเนาะเราใช้แช่ลงไปได้นะครับดูเหมือนว่าซูเปอร์เยติทหารตัวโปรดตัวรักของเรา มันหายไปไหนวะ เฮ้ยหาไม่เจอนะ รู้สึกขึ้นนะซูเปอร์เยติหายนะครับเป็นตัวที่ไม่โหดเลย เอามาเนี่ยหายเกลี้ยงเลยนะครับไอเราก็ตั้งใจนะครับว่าจะเอามาโชว์เป็นพระเอกนะครับแต่ไงกลายเป็นอย่างนี้เลย ก็ต้องพึ่ง Queen กับปูนครับฉะนั้นแก้วจะต้องใช้น้ำยาบ้านครับลงไป แก้วนี้ของขึ้นเลยนะเราอุตส่าห์จะโชว์โหดนะแต่ซูเปอร์เยตินี่ละลายหายไปไวจริง Queen จะเข้าไปนะครับปัญหาคือเวลานะครับเราอาจจะไม่ทันเวลานะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บได้ทันเวลาไหม เราใช้ยาบ้าลงไปนะครับเพื่อสู้กับกำแพงครับ Queen ของเราทำสิ่งที่เธอรักคือการโจมตีกำแพงนั่นเองและกำแพงก็จะพังลงไปนะครับเราไปด้านล่างด้านบนนะครับมีธนูตัวหนึ่งนะอยู่ตรงนี้สู้อยู่คนเดียวนะครับไม่มีใครมาช่วยเลย เอาด้านขวานะครับก็มีสู้อยู่ตัวหนึ่งเนาะ ก็จะมี Queen ของเรานะครับที่จะเข้าไป ใครจะแตกก่อนกันครับด้านซ้ายกับด้านล่างนะครับคิดว่าด้านซ้ายน่าจะไปได้เนาะแล้วก็จะเข้าไปด้านบนกัน โอเค ด้านขวานะครับก็จะพังลงไป Queen ขึ้นไปด้านบนครับเหลือไม่มากนะครับเราก็น่าจะคว้าสามดาวได้นะครับสุดนี้ชมจะต้องลงให้ดีนะครับใช้จังหวะปูใช้ท่าไม้ตายให้ดีนะครับเพราะแก้วเล่นหลายตาเหมือนกันครับกว่าจะได้สามดาวเพราะว่าใช้ท่าไม้ตายนะครับไม่ดีแล้วซูเปอร์เยติกับเยติตายลงไปนะครับก็ทำให้อาจจะพลาดสามดาวได้ง่ายๆเลย จากนั้นเราก็จะเข้าไปนะครับธนูขึ้นมาช่วยและเราก็คว้าสามดาวได้นั่นเอง มาถึงบ้าน13เราจะใช้ซูเปอร์เยติเอาไปเต็มความจุเลยก็จะเอาไป8ตัวและเล่นกับเพนไหวน้ำยาโคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะโหดไหมไปดูกันเลย เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ก็แก้วจะเข้านะครับก็เห็นว่าบ้านอยู่ด้านบนครับเราจะเข้าเล่นไกลจากบ้านเนาะพอเราใช้เครื่องยิงโดรล็อกครับก็จะไปจากด้านล่างก็จะใช้ซุปเปอร์เยติลงไปด้านล่างครับ1ตัวเลยแล้วลงไปด้านซ้าย1ตัวครับจากนั้นเราจะใช้ ระเบิดไปกำแพงแก้วปล่อยลงไปหมดเลย แล้วก็จะกำแพงได้นะครับแบบนี้เลยแล้วเราใช้ซุปเปอร์เยติครับลงไป ตรงกลางหมดเลย ใช้เครื่องยิงเดอะล็อก King Queen ปู เจ๊ลงไปด้วยเลยได้เนาะแล้วเข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้ skill คัมภีร์ตะเลย จากนั้นเราจะเข้าไปนะครับแก้คิดว่าเราจะใช้น้ำยาโคลนครับลงไปที่ เยติกันนะครับเพื่อที่จะโคลนเยติจิ๋วไฟฟ้านั่นเอง เพราะว่ามันไม่พอที่จะโคลนเยติเนาะแก้วจะเข้าไปนะครับก็จะเอาไปด้านบน คนสองขวดครับก็จะโคลนเยติจิ๋วไฟฟ้านะครับเข้าไป เราใช้ยาบ้าลงไปตรงกลางใช้ท่าไม่ตายเจ๊ท่าไม่ตายควีน และใช้พลังนะครับลงไปด้านบน เพื่อที่จะเปิดกำแพงเลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีได้ ซุปเปอร์เยติเข้าไปนะครับแก้วลืมใช้ยาพิษอีกแล้วเนาะ แล้วก็ควีนอยู่ด้านซ้ายนะครับปูอยู่ด้านขวาคิงขึ้นไป คิงมีท่าไม่ตายนะครับสามารถใช้ท่าไม่ตายเพื่อที่จะเปิดกำแพงได้นะครับเราใช้เลย ก็จะเปิดกำแพงเข้าไป และใช้มังกรน้อยลงไปด้านบนก็จะประมาณนี้เลย ก็เอาไปดัดแปลงได้นะครับสูตรนี้ชมจะไม่ใช้แผ่นไหวก็ได้นะครับเพื่อที่จะมีน้ำยาโคลนได้เพิ่มขึ้นครับแต่บอกก่อนนะครับว่าบ้าน 13ครับน่าจะโคลนซุปเปอร์เยติไม่ได้นะครับเพราะซุปเปอร์เยติมัน 35 ช่องเนาะบ้าน 13ครับมันโคลนได้ 34 ช่องแล้วก็จะโคลนทางฝั่งของ เยติไฟฟ้าจิ๋วนั่นเอง มาถึงบ้าน 15 แก้วจะใช้สูตรซุปเปอร์เยติเอาไป 5 ตัวแล้วก็ใช้ รากไม้เอาไป 6 ตัวเราจะเล่นแบบเจล่องหนแต่เราไปโจมตีกัน เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันมาถึงก็ดูเลยนะครับว่าเราจะเข้าได้ไหนแก้วมองว่าเราจะปล่อยเจเข้าไปนะครับเราไม่ล่องหนไม่เยอะมากเนาะเราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าด้านซ้ายนะครับค่อนข้างสำคัญเลยนะเราเข้าไปได้จะดีมากๆเลยนะครับเรามีรองเท้าบูทไฟฟ้าแล้วก็หอกติดจรวดนะเราเข้าไปด้านบนได้เลย แก้วปล่อยไปด้านบนเนาะและใช้ท่าไม่ตายเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็เรามีรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับฉะนั้นเราไม่กลัวโครงกระดูกเนาะแล้วก็จะเข้าไปนะครับด้านบน แล้วก็จะลงมา แล้วก็จะไปด้านขวานะครับใช่ไหมใช่นะครับเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้ แก้วจะใช้น้ำยาล่องหนครับลงไป เราโจมตีหนึ่งทีนะครับล่องหนลงไปก่อนเลย แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เหลือล่องหนสุดท้ายนะครับเราเข้าไป และแก้วใช้น้ำยาด้วยกลับนะครับด้วยกลับมา เมื่อโจมตีเสาโมนะได้นะครับด้วยกลับเลย ก็จะได้ด้านบนมานะครับจากนั้นเราจะเข้าด้านขวาไปแก้วปล่อยลงฐานลงไป แล้วก็ใช้ซุปเปอร์เยติลงไปด้านซ้ายด้านบน แล้วก็ใช้รากไม้นะครับเป็นหน้ากระดาน เราใช้คิงควีนปูปุ๊กปิ๊กแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์เยติลงไป แล้วปล่อยเจลงไปด้วยได้เลยนะครับก็ปล่อยลงไป แล้วก็มียาบ้าน1ขวดนะครับที่ใช้ได้ เราจะเข้าไปกัน เดี๋ยวแก้วใช้แม่กระโดดลงไปนะครับด้านใน เมื่อเราเข้าไปนะครับก็จะมีด้านบนที่ปูจะขึ้นไปนะครับเราใช้รากไม้ลงไปได้ แก้วคิดว่าแก้วใช้รากไม้นะครับลงไป แล้วนะครับเราก็เจจะเข้าไปนะครับเราใช้น้ำยาโลชัดลงไปด้านใน แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ไปต่อนะครับทางฝั่งของด้านซ้ายนะครับซุปเปอร์เยติโดนล็อกเป้ามา เราใช้น้ำยากระโดดลงไปได้นะครับถ้าจำเป็นแก้วใช้กระโดดครับลงไปด้านใน แล้วก็แช่ไปที่เสาลาวา แล้วก็เครื่องยิงหินเลยนะครับใช้ยาบ้าลงไป เพื่อที่จะโจมตี เราใช้ปูนะครับเป็นอมตะเลย ก็จะได้โจมตีตรงนี้แล้วไปต่อครับเราใช้ยาพิษไปที่ผู้กล้าได้ แล้วปล่อยไปที่ผู้กล้าครับอย่างเช่น คิงเลย แล้วก็ใช้แช่ครับลงไปได้ ควีนเข้าไปนะครับซุปเปอร์เยติไปด้านบนโจมตีสารวาได้ไหม ไม่ได้เนาะ คิงใช้ไม่ตายเลยนะครับเพื่อที่จะมีแผ่นดินไหวและโจมตีต่อไปบ้านจะระเบิดแล้วก็ไปต่อควีนเสกนางฟ้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเสกนางฟ้ามาเลย แล้วก็เราแช่นะครับไปที่เสาลาวาเล็กโบได้ แก้วแช่ต่อไปนะครับทางฝั่งของดิกกี้ก็เข้าไป แล้วก็โจมตีได้นะครับถือว่าดีเลย เราไปด้านขวาต่อนะครับอีกนิดเดียวแล้วก็จะคว้าสามดาวได้แล้วนะครับควีนจะเข้าไป แล้วไปด้านขวานะครับให้เราไปด้านขวาต่อนะครับควีนไหวไหม เยติด้านบนนะครับที่ออกมาจากปราสาทแคนจะลงมานะครับแล้วก็จะคว้าสามดาวได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลย แล้วเราก็ไปต่อนะครับด้านล่าง จากนั้นก็จะโจมตีได้ไหม แกมองว่าได้นะครับซึ่งเราเหลือปราสาทแคน ก็จะโจมตีนิดเดียวนะครับก็จะได้แล้วแต่เวลานะครับโดยเพียงแค่10วินาทีนะครับเราอาจจะไม่ทันเวลาได้ เยติ2ตัวที่มาจากปราสาทแคนนะครับก็จะลงมาและช่วยกันโจมตีนะครับเราก็สามารถที่จะคว้าสามดาวได้นั่นเอง มาถึงบ้าน16เราจะใช้ซูเปอร์ เยติโคนในเรือเหาะนะครับก็จะใช้แบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะโหดไหม เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับถามว่าเราจะเข้าที่ไหนดีนะครับจะเข้าที่บ้านคุ้มไหมแก้วมองว่าที่บ้านไม่คุ้มนะครับฉะนั้นเราจะเข้าไปด้านบนก็จะได้โซนนี้นั่นเองเราจะเข้าไปนะครับแต่ว่าเครื่องกวาดอากาศเป่ามาค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับฉะนั้นเราอาจจะเข้าไป เยื้องๆมันหน่อยเนาะแก้วจะเข้าบริเวณด้านซ้ายละกัน ก็ปล่อยลาวาลงไปก่อนเนาะและใช้เรือเหาะลงไปนะครับแบบนี้เลยแล้วเราจะใช้แมวโคนลงไปนะครับเพื่อที่จะทำการโคนซูเปอร์เยตินั่นเองแก้วก็จะทำการโคนเข้าไป แล้วโคนเข้าไปเลยนะครับแบบนี้เลย ก็จะโคนซูเปอร์เยติไปนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปด้วยเลย ก็จะทำให้มันบ้าคลั่งมากขึ้นแล้วก็โจมตีได้ แก้วมองว่ามันไม่โหดเหมือนตอนที่มันหลุดเนาะตอนมันหลุดนะครับมันโจมตีได้เยอะกว่านี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับได้มา 12% เอง ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยใช้เราจะเข้าไปกันนะครับเราจะเข้าจากด้านบนลงมาแก้วก็ใช้ซุปเปอร์เยติลงไปด้านซ้ายก่อน1ตัวแล้วก็ปล่อยลงไปด้านบนหมดเลยตามด้วย King Queen ปูต้องเป็นภาคพื้นดินเนาะ แล้วก็เจนครับลงไป ก็ไปด้านขวากันเลยนะครับแล้วก็จะไปด้านขวาเราใช้บอลลูนไป1ตัวเนาะแล้วก็เราอาจจะใช้ Queen เสกนางฟ้ามาได้เลยนะครับแบบนี้เลย ก็จะได้เยียวยานั่นเองเราไปต่อนะครับเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเจ๊สามารถใช้ถ้าไม่ตายได้นะครับเราใช้ skill คัมภีร์มันตะเลย แต่เจ๊ต้องใช้ถ้าไม่ตายแล้วนะครับพอโดนล็อกเป้ามา แล้วเราไปต่อนะครับแบบนี้เราไปด้านบนกัน ลงมาด้านล่างกันนะครับเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปได้แต่แก้มองว่ามันไม่ค่อยคุ้มครับเราจะไปเปิด X-Bow เราไม่ต้องการเปิดเนาะเราต้องการให้มันลงไปนะครับตรงนี้เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดเลยนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงให้มันลงมา และ King ก็จะลงมาด้วยนะครับเรามีซุปเปอร์ระเบิดเยอะนะ เราปล่อยลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย ก็จะโดนยิงมานะครับนัดเดียวจอดแล้วก็จะเข้าไปปัญหาคือเวลานะครับเราจะทันเวลาไหม แล้วก็เรามีซุปเปอร์ระเบิดอยู่นะครับที่ปล่อยลงไปด้านซ้ายได้ แก้วปล่อยลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับด้านขวาทางฝั่งของ Queen จะเข้าไปนะครับ King ก็จะเปิดกำแพงเข้าไปเพราะว่ามีรองเท้าบูทแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็ Queen เข้าไป โอเค King ตายลงไปนะครับถือว่าดีเลย เพราะว่าจะตายลงไปนะครับเราก็จะไปด้านซ้ายแก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่มเพื่อที่จะเปิดกำแพง แล้วก็ Queen จะไปติดด้านในนะครับแต่แก้วคิดว่าน่าจะทันเวลานะวันนี้ก็ได้มาครบเลยนะครับตอนแรกแก้วว่าจะไม่ได้ทำแล้วนะครับเพราะว่าในเดบิวต์มาแก้วอัดไม่ได้นะครับก็เลยคิดว่าเซิร์ฟจริงต้องรอเซิร์ฟจริงนะครับถึงจะเล่นซูเปอร์เยติได้นะครับแต่แก้วเห็นหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาแก้วก็เลยว่าถ้าทำก็น่าจะมีประโยชน์เนาะหลายๆท่านก็น่าจะอยากดูด้วยนะครับยังไงดูหลายๆสูตรครับแล้วก็เอาไปดัดปรุงได้นะครับแต่สูตรครับมันไม่ใช่ว่าจะต้องเล่นแบบที่แก้วเล่นนะชมเอาไปเปลี่ยนจากบ้านนั้นบ้านนี้เอามาปรับฐานได้เลยนะครับแล้วก็ลองเล่นดูเนาะสูตรไหนที่ใช่ชอบก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้นะครับเผื่อแก้วจะขโมยสูตรของผู้ชมเอาไปเล่นกันบ้างแล้ววันนี้แก้วก็มาฝากกันไว้นะครับท่านผู้ชมวางแผนจะเติมบัตรอีเวนต์มินิก็สามารถที่จะ เข้าไปเติมที่เว็บ Supercell Store ได้นะครับเติมที่นี่จะได้ของแถมเพิ่มขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอดครับเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายกดที่ลิงก์แล้วไปเติมได้เลยแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ